สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ EP ที่ 38 วันนี้นะคะ เราจะกลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างว่าละค่ะ เมื่อชาติที่แล้วนะคะที่ฉันคงเป็นแม่การะเกดแน่ๆเลยค่ะ เลยมาที่นี่บ่อยๆนะคะ เราจะมาไถ่ชีวิตโคกระบือกันที่นี่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวกันที่รุ่งโรจน์ฟาร์มค่ะ วันนี้เราเลือกไถ่ชีวิตกระบือ1ตัวนะคะ พระสงฆ์นะคะ3รูปค่ะสวดมนต์ให้พรน้องกระบือนะคะ ให้มีชีวิตที่ดำรงอยู่ต่อไปแล้วก็เดินทางไปสู่ภาคอีสานค่ะ ให้เกษตรกรนะคะ ได้เอาไว้ใช้งานแล้วก็เลี้ยงดูกันต่อไปค่ะ ที่นี่ที่แรกค่ะ วัดโลกยสุธารามนะคะ ผ่านทุกแมตช์แวะทุกไฟค่ะ พระพุทธไสยญาติองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาค่ะ ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนะคะ ก่ออิฐถือปูนมีความยาว 42 เมตร และสูง 8 เมตรค่ะ พระพักตร์หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ที่พระเศียรมีดอกบัวรองรับ พระบาทซ้อนกันเป็นมุมฉาก นิ้วพระบาทยาวเท่ากันค่ะ มีดอกบัวนะคะ เกยซ้อนรองรับพระเศียรแทนพระเขนย ไหว้พระนอนเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยค่ะ แวะซื้อของฝากกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ โรตีสายไหมอาบีดีนนะคะ มาทุกรอบก็แวะทุกรอบแหละค่ะ ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะคะ ที่นี่อร่อยอร่อยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา คุณแม่คุณน้าของดิฉันนะคะช็อปกันอย่างเมามันเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ แต่ละคนซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นกันมากมายค่ะ ถูกใจรุ่นป้าเลยนะคะ แวะที่นี่ก่อนค่ะ ใกล้กับร้านของฝากนะคะ วัดเจ้าปราบ เป็นวัดโบราณที่สำคัญวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ริมถนนอู่ทอง ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงกันข้ามกับวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ปัจจุบันเป็นวัดร้างนะคะ ไม่พบหลักฐานว่าสร้างเมื่อใดแล้วก็ใครเป็นผู้สร้างค่ะ เป็นพื้นที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้กับคลังดีบุกสมัยอยุธยา และอยู่ใกล้กับถนนเหล็กนะคะ หรือว่าถนนตลาดเหล็กโบราณนั่นเองค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดราชบูรณะนะคะ วัดราชบูรณะนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา บริเวณเชิงสะพานป่าถ่านค่ะ ติดกับวัดมหาธาตุทางทิศตะวันออกนะคะ ห่างจากพระราชวังโบราณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จะเป็นหนึ่งวัดที่ใหญ่และก็มีความเก่าแก่มากที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะ วัดราชบูรณะนี้นะคะ สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยาในปีพ.ศ. 1967 ค่ะ วัดราชบูรณะนะคะ มีชื่อเสียงและความโด่งดังมากในเรื่องของการถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนหนึ่งลักลอบขุดกรุภายในพระปรางประธานในปีพ.ศ. 2499 กลุ่มคนร้ายนะคะ ได้ช่วงชิงทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยค่ะ หลบหนีไปนะคะ และต่อมากรมศิลปากรเข้าทำการบูรณะขุดแต่งต่อภายหลังค่ะ พบทรัพย์สมบัติที่หลงเหลือและเครื่องทองจำนวนมากมาย ปัจจุบันทรัพย์สมบัติภายในกรุนะคะ ถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องราชบูรณะ ภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ บริเวณของวัดราชบูรณะนะคะ มีความกว้างขวางใหญ่โตมากเลยค่ะ เราเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะเห็นถึงอารยธรรมโบราณนะคะซากปรักหักพังที่ยังทรงคุณค่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ โบราณสถานที่สำคัญในวัดนะคะ ก็คือพระปรางวัดราชบูรณะค่ะ ที่มีกรุใหญ่และลึกนะคะ รวมทั้งหมด 3 ห้องใหญ่ๆด้วยกัน เรียงตามลำดับกันลงไปค่ะ ห้องที่อยู่ในสุดนะคะ จะเป็นห้องที่สำคัญบรรจุพระบรมธาตุถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในเจดีย์ทองคำรอบๆนะคะ ก็เต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆอีกมากมาย โดยพระปรางประธานนั้นนะคะ จะมีความสูงใหญ่ก่อด้วยศิลาแลงบนฐานสี่เหลี่ยม มีเจดีย์นะคะ อยู่ทั้ง 4 ทิศค่ะ แล้วก็ยังมีบันไดขึ้นสู่องค์ปรางนะคะ ทางทิศตะวันออกอีกด้วย เรียกว่าเป็นปรางแบบของไทยแท้ๆเลยล่ะค่ะ เพราะจะนิยมทำแบบฐานสูงนะคะ ซึ่งจะต่างจากปรางแบบขอมที่มีฐานเตี้ยนั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือกรุสมบัติของวัดราชบูรณะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็กรมศิลปากรปิดแล้วนะคะ ไม่ให้เข้าไปชมค่ะ เราก็เดินชมบริเวณด้านบนกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีประวัติต่างๆมากมายค่ะ ตรงนี้นะคะ มีบอร์ดให้เราได้อ่านถึงความเป็นมาในครั้งอดีตค่ะ หน้าปรางนะคะ จะเป็นมุกใหญ่ค่ะ ยื่นออกมาเป็นคูหานะคะ มียอดแหลมสูงค่ะ มองแล้วคล้ายกับฝักข้าวโพดนะคะ บริเวณด้านบนของพระปรางนะคะ เราก็จะเห็นจุดชมวิวได้ถึง 360 องศาเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านหน้าทางเข้าวัดเนี่ยก็ยังมีวิหารหลวงค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐนะคะ แม้ว่าหลังคาจะพังไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีซากเสาหลงเหลือให้ได้ชมกันอยู่ค่ะ และมุมนี้เองนะคะที่เป็นไฮไลท์ เพราะเราจะสามารถมองเห็นพระปรางอยู่ในกรอบประตูพอดีเลยค่ะ ซึ่งการสร้างวัดราชบูรณะแบบนี้นะคะ จะเป็นการสร้างที่นิยมในสมัยอยุธยาตอนต้นนั่นเองค่ะ และก็เป็นอีกวัดหนึ่งวัดสวยนะคะ ที่ห้ามพลาดเป็นวัดประจำจังหวัดอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ วัดราชบูรณะนะคะ เปิดให้เข้าชมเวลา 8.30 นะคะ ถึง 16.30 ค่ะ ของทุกวันนะคะ ค่าเข้าชมคนไทย 10 บาท ชาวต่างชาติ 30 บาทค่ะ มาต่อกันที่นี่ค่ะ วัดพระงาม วัดพระงามคลองสระบัวนะคะ เป็นวัดร้างที่มีจุดเด่นคือ ซุ้มประตูโบราณค่ะ ที่ถูกโอบล้อมด้วยต้นโพนะคะ จนได้รับขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลาค่ะ ซุ้มประตูวัดนะคะ ที่มีรากต้นโพขนาดใหญ่ปกคลุมมานานกว่า100 ปีค่ะ ดูแล้วขลังมากเลยนะคะ หากมองผ่านช่องประตูนะคะ จะเห็นเจดีย์เก่าอยู่ในกรอบของประตูพอดีค่ะ การเดินทางมาวัดพระงามนะคะ จะต้องตั้ง Google Map นะคะ ให้ชื่อว่าวัดพระงามคลองสระบัวค่ะ หรือว่าวัดพระงามประตูแห่งกาลเวลานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยที่นี่นะคะ มีวัดพระงามหลายที่เลยค่ะ คุณจะงงคุณจะหลงนะคะ จนหุนหมีกันเลยทีเดียวละค่ะ ดิฉันนะคะหลงไปหลงมาจนออกนอกเกาะเมืองไปเลยค่ะ จนไปเจอพ่อค้าโอเลี้ยงใจดีนะคะ เขาเลยบอกให้ดิฉันนะตั้ง Google Map ว่าวัดพระงามประตูแห่งกาลเวลาเท่านั้นแหละค่ะแป๊บเดียวเจอเลย ถ่ายรูปกันอย่างอิ่มเอมเปรมปรีแล้วนะคะ เดินทางต่อค่ะ ไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่นี่ค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เดิมชื่อว่าวัดป่าแก้วค่ะ หรือว่าวัดเจ้าไทยนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนครค่ะ ปัจจุบันเป็นพื้นที่ของตำบลคลองสวนพลูนะคะอำเภอพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดนะคะ ได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในเนี่ยได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันไม่ได้พาทุกท่านนะคะ ขึ้นไปชมบนยอดพระเจดีย์นะคะ เพราะว่าเคยขึ้นไปมาแล้วค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากชมให้กลับไปชมที่ EP ที่ 22 ค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะคะ ยังมีวิหารพระพุทธไสยญาติค่ะ ซึ่งสร้างในแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชา และปฏิบัติพระกรรมฐานค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ ก็ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ในปีพ.ศ. 2508 ชมความงดงามยิ่งใหญ่นะคะ ของวัดใหญ่ชัยมงคลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกสักวัดหนึ่งค่ะก่อนกลับบ้าน วัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารแบบมหานิกายค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่บริเวณส่วนกลางของวัดค่ะ ถ้าท่านใดอยากชมบริเวณโดยรอบนะคะ ให้ไปชมที่ EP ที่ 22 ค่ะ หลวงพ่อโตนะคะ หรือพระพุทธไตรรัตนนายกนะคะ พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลายค่ะ ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบนะคะ หน้าตักกว้าง 14.20 เมตร สูง 19.20 เมตร วัสดุปูนปั้นลงรักปิดทองนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ที่เข้ามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตนะคะ ก็จะเรียกหลวงพ่อโตว่าหลวงพ่อซัมปะกงค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือพระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงโรงวัดค่ะ โดยยาว 8 วา 18 นิ้วนะคะ ความกว้าง 5 วา 6 นิ้วค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ได้มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถค่ะ ทางด้านหน้านะคะ เป็นภาพเขียนของมารผจญ รอบข้างนะคะ เป็นภาพเทพชุมนุม และภาพพุทธประวัติ ส่วนด้านหลังพระประธานนะคะ เป็นภาพพุทธจักรวาลไตรภูมิค่ะ องค์พระประธานนะคะ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นค่ะ สมัยอยุธยาปางมารวิชัยนะคะ หน้าตักกว้าง 4 ศอก สูงจากฐานถึงยอดพระเศียรนะคะ 5 ศอก 11 นิ้วค่ะ และระหว่างประตูด้านหน้าพระอุโบสถนะคะทำซุ้มติดกับผนังค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะ คือศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากค่ะ ส่วนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามชมประวัตินะคะ ให้กลับไปชมที่ EP ที่ 22 ค่ะ มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ เรามาแวะรับประทานอาหารที่นี่กันอีกครั้งนะคะ ร้านอาหารริมสวน ร้านอาหารบรรยากาศสบายๆนะคะ ชิลๆค่ะ อยู่ท่ามกลางต้นไม้สีเขียวนะคะ รสชาติอาหารก็พื้นๆบ้านๆค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพียงแต่ว่านั่งแล้วชิลๆก็เลยชอบมาเท่านั้นละค่ะ เมนูมาแล้วนะคะ สั่งอาหารให้เต็มที่เลยค่ะ กินให้อิ่มหนำสำราญนะคะ ก่อนที่เราจะกลับถึงบ้านนะคะ ได้กลับไปถึงบ้านแล้วนอนเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามค่ะ ส่วนคนที่ไม่ไลค์ไม่ตามนะคะ กดยากกดเย็นอะไรก็เรื่องของมึงเถอะค่ะดิฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นละค่ะจะกดทีนึงนี่ลำบากยากเย็นเหลือเกินนะคะดิฉันก็ไม่ได้แคร์ทั้งนั้นละค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ